มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถทัวร์ที่นำนักท่องเที่ยวชาวจีน ท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ไปพลิกคว่ำที่บริเวณโค้งปางช้าง ถนนเพชรเกษมสายพังงาภูเก็ต ก็เลยทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวจีน และก็ไกด์ทัวร์ชาวไทย ได้รับบาดเจ็บรวม สิบแปด คนค่ะ พนักงานสอบสวนสภ.ตะกั่วทุ่งและเจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่จังหวัดพังงาเข้าไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุนะคะ ก็พบรถทัวร์พลิกตะแคงอยู่บริเวณกลางถนนฝั่งขาเข้าตัวเมืองพังงา เบื้องต้นทราบชื่อคนขับคือนายสุริยนต์ตันเจริญรัตน์อายุ สามสิบสี่ ปี ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพังงา นางกาญจนาลีลาวัฒน์การเป็นไกด์ชาวไทยนะคะ ก็ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพังงานายช้างชุยบาดเจ็บจากกรณีที่ศีรษะไปกระแทกกับของแข็ง ถูกนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต เบื้องต้นทุกคนมีอาการปลอดภัยนะคะ สำหรับรถทัวร์คันดังกล่าวนั้นรับนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะนำส่งที่สนามบินกระบี่ค่ะ โดยจุดที่เกิดเหตุก็พบว่าเป็นทางโค้งอันตรายมักจะเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งค่ะ